สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพาทำเมนูแซ่บๆปลานิลลุยสวนปลานิลทอดกรอบราดน้ำยำลุยสวน เครื่องแน่นๆ เปรี้ยวเผ็ดแซ่บใครพร้อมแล้วไปลุยสวนกันจ้า มาเริ่มกันเลยจ้า ฝนใช้ปลานิลที่เลาะเอาเนื้อออกแล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำตั้งกระทะพอน้ำมันร้อนนำแป้งทอดกรอบลงไป ใช้ตะหลิวตีให้ไม่จับตัวเป็นก้อนนำส่วนของลำตัวลงไปทอดจนเหลืองแบบนี้ตักขึ้นพักไว้นำส่วนของเนื้อปลาลงทอดนะคะทอดพลิกกลับด้านไปมาให้ได้สีเหลืองทองแบบนี้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ไปทำน้ำยำกันเลยจ้า เตรียมชามผสมใส่น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำพริกเผาผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว กระเทียม หอมแดง ข่า ขิงที่เราหั่นเต๋าไว้ ตะไคร้ซอย ตามด้วยมะม่วงดิบนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้โห หอมสุดๆเลยจ้า เสร็จแล้วราดลงไปบนตัวปลาทอด โรยใบสะระแหน่แล้วก็พริกทอด บอกเลยว่านัวมาก ใครเห็นแล้วหิวต้องลองไปทำตามกันดูนะคะ